ล้มโล
สวัสดีครับอันนี้เราก็ปีใหม่แล้วเนาะปีใหม่ปีนี้เราจะมายังไงนะ
เปิดกระเป๋าหน่อยว่าแบบทั้งปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี้ยใช้อะไร
อีกทีหนึ่ง มีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่ยังคงใช้อยู่หรือมีอะไรก็ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าพี่ป้อมเป็นคนแบบว่าชอบอัปเดตเทรนด์เครื่องสำอางเครื่องสำอางมันก็เหมือนแฟชั่นมันคือแฟชั่นซึ่งมันจะต้องแบบมีใหม่มาตลอดเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวิแต่ลืมไปวันนี้เพิ่งกินเสร็จมาจากร้านแจ็คกี้นะคะเจ้าของร้านเขามีเมนูม้านินมังกรทอดกระเทียมพริกไทยค่ะแต่งตัวชุดเขียว Jingle Bell คอนแวนมากค่ะนู่น
แต่ที่โต๊ะเดียวนะคะ
แจ็คกี้โต๊ะเดียวเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ทุกปีเนอะเรามาเปิดกระเป๋าแต่งหน้าที่นี่สามครั้งสามปีแล้วตั้งแต่ทอดปลานิน
ทุกปี ว้ายเปิดมาก็เจอเลย
เปิดมาก็เจอตัวนี้รองพื้นรันจะบอกว่าขายของก็ขายเถอะเพราะว่าพี่ป้อมก็ทำรองพื้นตัวนี้นะแล้วก็แป้งฝุ่นที่คุมมันที่ดีที่สุดในโลกก็ฝากทุกคนลองใช้แล้วก็ลองอุดหนุนดูขอ confirm นะครับก็เราไม่ได้บอกว่าของเราดีที่สุดแต่พี่ป้อมก็ทำเพื่อที่จะแนะนำสินค้าของตัวเองซึ่งต่อให้มีอะไรดีกว่ารองพื้นแป้งรันพี่ป้อมก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเรารักตัวนี้แล้วแล้วเราก็ถนัดกับตัวนี้แล้วมันเป็น signature ในการรองพื้นของพี่ป้อมเลยละกันพูดง่ายๆคือใครอยากได้งานผิวหรือการแต่งหน้าที่ดูเป็นผิวเหมือนพี่ป้อมไม่ว่าจะปกปิดหรือบางเบาหรือเป็น texture แบบฉ่ำน้ำหรือเป็นแบบเนียน matte ก็ใช้รองพื้นตัวนี้เลยแล้วก็คอยติดตามพี่ป้อมในทุก อี พี เราก็ใช้ตัวนี้ตลอดเป็นรองพื้นที่พี่ป้อมต้องใช้ถ้าพี่ป้อมไม่ใช้เองแต่พี่ป้อมไปบอกให้คนมาซื้อมาอุดหนุนอันนี้คือผิดเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เองก่อนดีแล้วถึงจะบอกให้คนอื่นมาใช้ได้ก็ฝากทุกคนอุดหนุนแล้วก็ใช้ตัวรองพื้นและแป้งฝุ่นคุมมันที่ดีที่สุดในโลกตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะใช้จนแบบว่าตลับลอกเหล็กโผล่ก็คือใช้จริงไม่ไม่ได้เอาของใหม่มานี่เหล็กโผล่เบอร์สามนี่ใช้เฉดคนขาวคือสวยมาก มันจะแบบไม่หนาเลย ปีนี้น่ามันจะเป็นปีของการ contour เปลือกตาดีกว่าอันนี้เคนเป็นแค่บางส่วนตัวนี้ก็ love เลยตัวนี้อันนี้นาตาชาเดโนนาสีเป็น camel หายากมากตลับสุดท้ายของเซโฟล่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอะไรที่เข้าตูก็ไปตามหาใช้แล้วเพราะว่า คือเขาก็ไม่ได้เห็นเราใช้อย่างเดียวเข้าตูก็มาใช้กับเครื่องสำอางพี่ป้อมบ่อยนางใช้นางก็ชอบตัวนี้สีมันกำลังดีเนาะ
หาซื้อไม่ได้ ใช่ครับ
มันไม่หนาเวลาเฉดอันนี้ก็คืออนาตาเซียตัวนี้อูชอบสีนี้มันสวยวันก่อนเอาไปแต่งเจ้าสาวมันดูแบบแพงมันเป็นสีแบบ pink gold แบบมันดูแบบ luxury แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวใหม่ที่พี่ป้อมปลื้มนะฮะของ Dior แล้วก็จริงๆแล้วเราชอบตลับเขาก่อนแต่พอไปใช้เฮ้ยแม่งกลายเป็นงานผิว
จริง
ส่วนอันนี้เราก็ยังใช้อยู่ก็ยาวนานก็เหล็กโผล่ อันนี้ก็เป็นตัวที่ดีแบบไม่น่าเชื่อ จะบอกว่าลิปสติกรันก็ขายของของตัวเองอีก ลิปสติกรันตัวนี้อยากให้ลองดีแบบไม่น่าเชื่อเป็นเนื้อกึ่ง matte แล้วก็แพ็กเกจอย่างเงี้ยนะ สีคือสวยมาก ไอตัวนี้จะบอกว่าจริงๆอ่ะใช้เขามานานแล้ว แต่หลังๆ เอ๊ะทำไมพอเรามาลองใช้อันนี้เฉดเฉดจมูกหรือหรือเฉดไอพวก shading ต่างๆ อุ้ยมันสวยมากแล้วที่สำคัญคือเข้าตูเคยเห็นป่ะเวลาเราเฉดเฉดปุ๊บแล้วเราเพิ่มปริมาณไอพวกอายแชโดว์ที่จะเฉดอ่ะมันจะเกาะหนาแล้วเป็นคราบ แต่อีตัวเนี้ยพอเราวนๆปุ๊บนางบางเข้าผิวแล้วมันเป็นสีน้ำตาลซึมเข้าผิวแล้วทุกอย่างมันผนึกเป็นแบบ layer เดียวคือแบบปัวมาก ก็นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของสกินแคร์ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ของแท้ปอกต้องหลุด ถ้าปอกไม่หลุดแสดงว่าของปลอม เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวได้แบบดีมากตัวนี้มอบผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็มันจะเป็นน้ำแล้วก็เป็น oil in water ต้องเขย่านิดนึง อันนี้ก็เป็นแบบครีมบำรุงก็ลังโคมก็โอเค ตอนนี้ love อยู่ เสร็จแล้วตัวนี้เป็น oil ที่ดีที่สุดมันจะบอกว่าขวดนึงมันราคาแพงมาก
แพงมากครับ
ขวดละ หนึ่งหมื่น บาท คือเป็น oil ที่พอลงที่งานผิวแล้วโหลงแบบผิวฟูแบบผิวมันฉ่ำแล้วมันเปล่งขึ้นมาโดยทันทีตัวนี้ออรูส่วนผสมเขาคือ benefit ดีมาก นอกนั้นก็อ่ะอันนี้ก็อาจจะมี gel base ตัวนี้วันก่อนไปแต่งหน้าเจ้าสาวที่แบบหนูหน้ามันมาก รองพื้นเอาไม่อยู่ เอาวันนี้ผสมกับรองพื้นแล้ว
บัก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 
อยู่
และนางก็ ดี เอ็ม มาบอกว่าตายแล้วพี่ป้อม คือทั้งคืนไม่ได้ซับหน้าเลย อันนี้เคสสำหรับคนที่หน้ามันนะ แต่ว่ามันจะต้องผสมตัวนี้รองพื้น แล้วก็แป้งฝุ่นสะกดวิญญาณ ตัวเนี้ยแบบเชียร์ให้ใช้ เพราะว่ามันแบบดีมาก คุมมันได้ดีมาก แล้วลองดู texture อะลองดูกระแดด texture คือมันจะแบบในกล้องเห็นมาว่ามันจะแบบเบลอแล้วมันมีมีตัวกระจายแสง ดูเด็มันโปร่งแสงแล้วก็เนียนละมุนส่วนผสมมีในเคาน์เตอร์แป้ง counter brand แบบ เป็น texture ที่แบบดูแพงมาก
เขียนคิ้วราคาเขียนคิ้วที่มีขายในเซเว่น
โอ้ เขียนคิ้วในเซเว่นคือขายดีมาก จะบอกว่าตัวนี้คือ love มาก ตัวเดียวมันสามารถระบายเป็นแบบว่าอายแชโดว์ได้เลย ก็เป็นประมาณนี้แหละฮะ ก็มีมีประมาณนี้อ้อแบบใหม่แบบสับก็คือตอนนี้ที่ดัดขนตาชาแนลมาแล้วคือดีมาก
ประมาณนี้
และราคาไม่ถึงพันจ้ะ ดีมากจริงตัวนี้ นอกนั้นพู่กันเราก็
ยูเนียนมอบ้างเคาน์เตอร์แบรนด์บ้างนาบ้าง
แต่ยูเนียนมอลว่าไปก็สวยถูกประหยัดนะ
อะไรบ้าง ใช่ครับใจทิ้งใจขว้างได้เลย
จริงๆ จริงๆ คือแบบดีมาก
ก็ปีนี้ก็ประมาณนี้ค่ะปีหน้าก็เดี๋ยวพบกันใหม่แบบใหม่แบบสับแบบใหญ่อยากได้อยากอยากให้
ชุดใหญ่เนาะ
Pom Vinij ทำอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อย
จริงๆ หรืออย่างบางทีอาจไม่เคยเห็นเราทำอะไรอย่างเช่น
ตีลังกาหรือโหนสลิงม้วน สั่งให้ทำได้อะไรอย่าง
นี้เนาะ ก็จบมาละ
จบมาอวยพรปีใหม่หน่อยครับพี่ป้อมขา
ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ พี่ป้อมว่าขอให้คนที่ดูทอดปลานินทุกคน หรือคนที่กำลังจะมาดูอยู่ขอให้ โชคดีปลอดภัยร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลังจากวิกฤตการณ์โควิด ขอให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ ประตูอื่นหรือประตูใดที่ปิดไปขอให้พบกับเปิดประตูใหม่ ให้มีงานใหม่ ให้มีโอกาสใหม่ๆ ให้มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของทุกคนนะครับ คิดใหม่ทำใหม่ โลกมันเปลี่ยนแล้วตอนนี้ move on ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ